同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาเรียนวิชาภาษาจีนจงเหวินเคอกับเหล่าซือจินกันนะคะ และสำหรับอาทิตย์หน้าเนาะก็ใกล้จะถึงสัปดาห์วันตรุษจีนแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซือก็เลยจะมาสอนให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับวันตรุษจีนนะคะอ่าเรามาเริ่มเรียนรู้กันที่คำศัพท์กันเลยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมอ่านออกเสียงตามเหล่าซือด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลย ชุนเจีย ชุนเจีย เทศกาลตรุษจีน คำที่สอง เติ้งหลง เติ้งหลง โคมไฟ คำที่สาม เปียนเผ่า เปียนเผ่า ประทัด คำที่สี่ ชุนเหลียน ชุนเหลียน กรอนคู่ กรอนคู่นี้นะคะ เราจะใช้ติดประตูทั้งสองข้าง คำที่ห้า ฝู ฝู มีความสุข อันนี้นะคะ เขาก็จะนิยมติดตัวฝูกลับหัวนะคะ จะแปลว่าความสุขมาแล้วนั่นเองค่ะ คำที่หก เจียวจื้อ เจียวจื้อ เกี๊ยว คำที่เจ็ด หงเปา หงเปา อ่างเปา คำที่แปด อู่ชื่อ เชิดสิงโต อูหลง เชิดมังกร ถัดมานะคะ เหล่าซือก็จะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับคำอวยพรวันตรุษจีนนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลย นั่นก็คือคำว่าซินเจิ้งหรูอี้ ซินเหนียนฟ้าฉาย จะแปลว่าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความปรารถนา คำที่สอง กงสีฟ้าฉาย แปลว่าขอให้ร่ำรวย และคำที่สามเด็กๆท่องดีๆนะคะ อันนี้เราจะต้องไปพูดในการบ้านของเราด้วยนั่นก็คือคำว่า ชุนเจียควายเล่อ ชุนเจียควายเล่อ สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ ถัดมาเราซื้อก็มีตำนานเกี่ยวกับวันตรุษจีนมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะมีคำถามถามเด็กๆหนึ่งข้อนะคะ เป็นการบ้านเนาะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ
วาดเส้นเป็นนิทาน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Art and Play กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าตำนานวันตรุษจีนกันค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมถึงจุดประทัดสีแดง ใส่เสื้อผ้าสีแดง แจกอั่งเปาสีแดง และมีโคมไฟสีแดงประดับประดาตามบ้านต่างๆในวันตรุษจีน เรื่องเล่ามีอยู่ว่า ในสมัยโบราณมีป่าทึบแห่งหนึ่ง มีสัตว์ป่าที่ดุร้ายและน่ากลัวมากตัวหนึ่ง เรียกว่าปีศาจเหนียน มันออกมาอาละวาดกินคนเป็นประจำ สวรรค์จึงลงโทษมัน อนุญาตให้มันลงมาจากเขา ได้เพียงครั้งละหนึ่งปีเท่านั้น ลักษณะของปีศาจเหนียน ส่วนหัวมีขนรุงรัง ดุร้ายเป็นอย่างมาก อาศัยในทะเลลึกเป็นเวลายาวนาน ทุกปีพอถึงวันสิ้นปีก็จะปีนขึ้นฝั่งมาทำลายผู้คนและสัตว์เลี้ยงต่างๆ วันหนึ่งมีชายแก่ผู้หนึ่งเข้ามาในหมู่บ้าน และอาสาจะปราบปีศาจเหนียนให้ แต่กลับไม่มีชาวบ้านคนไหนเชื่อ เมื่อถึงวันสิ้นปีที่ชาวบ้านต่างพากันหวาดระแวง และหาที่หลบภัยอยู่นั้น ชายแก่ผู้นี้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าจีนสีแดง ในมือถือโคมไฟสีแดง มายืนประจันหน้ากับปีศาจเหนียน พร้อมจุดประทัดสีแดง ทำให้เกิดเสียงดังสนั่น จนปีศาจเหนียนนั้นตกใจและวิ่งหนีไปจากหมู่บ้าน หลังจากคืนนั้น ชายแก่ผู้นั้นก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ทำให้ชาวบ้านต่างพากันล่ำลือถึงวิธีการปราบปีศาจเหนียนของชายแก่ลึกลับ ทำให้เมื่อถึงวันสิ้นปี ชาวบ้านจึงพากันออกมาตกแต่งบ้าน ด้วยโคมไฟสีแดง แต่งกายสีแดง พร้อมด้วยการจุดประทัดสีแดง ให้เสียงดัง จนกลายเป็นเทศกาลตรุษจีนที่ลูกหลานต่างก็สืบทอดต่อกันมา ส่วนชายแก่ลึกลับที่ปราบปีศาจเหนียนได้ มีความเชื่อกันว่าเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ ที่ชอบแอบแปลงร่างมาเพื่อบอกจุดอ่อนของปีศาจเหนียน ที่มีจุดอ่อนคือ กลัวสีแดง แสงไฟ และเสียงที่ดัง เพื่อช่วยให้ชาวบ้านสามารถปกป้องตัวเองจากปีศาจเหนียนได้ วันตรุษจีนนั้น คล้ายคลึงกับวันปีใหม่ในประเทศทางตะวันตก การเตรียมงานฉลองส่วนใหญ่ จะเริ่มหนึ่งเดือนก่อนวันตรุษจีน ผู้คนก็จะเริ่มออกมาซื้อของขวัญ เสื้อผ้าและอาหาร สิ่งต่างๆ เพื่อประดับตกแต่งบ้านเรือน การทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็เริ่มขึ้น ในวันก่อนวันตรุษจีน บ้านเรือนจะถูกทำความสะอาดตั้งแต่บนลงล่าง หน้าบ้านยันท้ายบ้าน ซึ่งหมายถึงการกวาดเอาความโชคร้ายออกไป ประตูและหน้าต่างจะมีการขัดสีฉวีวรรณทาสีใหม่ ซึ่งสีแดงนั้นเป็นสีที่นิยมใช้กัน ประตูหน้าต่างจะถูกประดับประดาด้วยกระดาษที่มีคำอวยพรอย่างเช่น อยู่ดีมีสุข ร่ำรวย และอายุยืน ประเพณีและพิธีกรรมต่างๆนั้น ผูกไว้กับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่อาหารไปจนถึงเสื้อผ้า อาหารนั้นประกอบด้วยอาหารทะเลและอาหารนึ่ง เช่น ขนมจีบ ซึ่งแต่ละอย่างจะมีความหมายต่างๆกัน อย่างเช่น กุ้ง จะหมายถึงชีวิตที่รุ่งเรืองและมีความสุข เป่าฮื้อแห้ง หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี สลัดปลาสด จะนำความโชคดีมาให้ และขนมต้ม หมายถึงบรรพชนอวยพรให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ส่วนเสื้อผ้าจะใส่สีแดง ถือเป็นสีที่เป็นมงคล เป็นการไล่ปีศาจร้ายให้ออกไป และการใส่สีดำหรือสีขาว ถือเป็นสิ่งต้องห้าม ซึ่งสีเหล่านี้ถือเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์ หลังจากอาหารค่ำทุกคนในครอบครัวจะนั่งกันจนเช้า เพื่อรอวันใหม่ โดยการเล่นเกม เล่นไพ่ หรือดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับวันตรุษจีน และในวันนี้จะต้องไม่โกรธ ริษยา หรือไม่พอใจ เพื่อเป็นสิริมงคลที่ดีสำหรับปีที่กำลังจะมาถึง เมื่อถึงวันตรุษจีน อีกสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของวันตรุษจีนก็คืออั่งเปา ซึ่งหมายถึงกระเป๋าแดง โดยการให้อั่งเปานี้ คู่แต่งงานจะให้เงินเด็กๆ และผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้แต่งงานในซองสีแดง หลังจากนั้นทุกคนในครอบครัวต่างออกมาเพื่อกล่าวคำสวัสดีปีใหม่ เริ่มจากญาติๆแล้วค่อยต่อด้วยเพื่อนบ้าน ซึ่งคงคล้ายกับการที่ชาวตะวันตกพูดว่า Let bygone be bygone ก็คืออะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ในวันตรุษจีนนี้ อารมณ์โมโหโกรธจะถูกลืมและไม่สนใจ การฉลองวันตรุษจีนสิ้นสุดลงในงานโคมไฟ ซึ่งฉลองโดยการร้องเพลง เต้นรำ และงานแสดงโคมไฟ ถึงแม้ว่าการฉลองวันตรุษจีนจะมีความแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ การอวยพร ความสงบ และความสุขให้กับคนในครอบครัวและเพื่อนทุกคน
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เหล่าซือก็จะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ ตอบคำถามเกี่ยวกับตำนานวันตรุษจีนที่เด็กๆได้ดูไปเมื่อกี้นะคะ และพูดคำว่า ชุนเจียไข่เล่อ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ แบบนี้นะคะ อ่าสำหรับคำถามที่เราซื้อถามเด็กๆนั่นก็คือ สามสิ่งที่ปีศาจเหนียนกลัวมีอะไรบ้าง อีกหนึ่งรอบนะคะ สามสิ่งที่ปีศาจเหนียนกลัว มีอะไรบ้าง เด็กๆก็ตอบคำถามมาให้ครบนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมพูดคำว่าชุนเจียไข่เล่อสุขสันต์วันตรุษจีนด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆอัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองเขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ แล้วส่งลงในไลน์นะคะ และสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ชุนเจียควายเลอร์สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ บ๊ายบาย